ผักสวยไร้หนอนชอนใบ
นุ้ยไว้ใจเวิร์มเทคเลยค่ะ
หลายคนเข้ามาถามนุ้ยเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าหนอนชอนใบแก้ไขยังไงช่วงอากาศดีอากาศเย็นๆในฤดูหนาวนี่แหละค่ะหนอนชุมมากๆ
พอ ตอน
ที่ฟาร์มฮักผักอารมณ์ดีนุ้ยจะใช้เวิร์มเทคเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มีหนอนมารบกวนนุ้ยก็จะใช้คู่กับสารจับใบด้วยค่ะเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะใบได้ดียิ่งขึ้นเทคเป็นผลิตภัณฑ์กำจัดหนอนออร์แกนิกซึ่งจะเห็นผลไวภายใน
คะ และ เพื่อ เวิร์ม
24 ชั่วโมงเลยค่ะ ในระยะลุกลามนุ้ยแนะนำให้ใช้สัปดาห์ละ
ค่ะ
2 ครั้งส่วนระยะป้องกันนุ้ยจะใช้แค่สัปดาห์ละ
ส่วน
1 ครั้งก็พอค่ะก็จะสวยๆไร้หนอนปลอดภัยแบบนี้เลยค่ะนุ้ยใช้ผลิตภัณฑ์เวิร์มเทคกำจัดหนอนออร์แกนิกตัวนี้นุ้ยมั่นใจเพราะผ่านการตรวจวิเคราะห์จากเซ็นทรัลแลบว่าไม่มีส่วนผสมของยาฆ่าแมลงนุ้ยจึงมั่นใจว่าปลอดภัยและอีกอย่างเป็นออร์แกนิกด้วยนอกจากจะใช้กับผักไฮโดรโปนิกของเราแล้ว
ค่ะ ค่ะ ไอ ด้วย ค่ะ นอก ยัง
สามารถใช้ได้กับพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดได้เลยนะคะสวนไหนมีเจ้าหนอนมากวนใจแนะนำให้ใช้เวิร์มเทคเลยนะคะสารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัยต่อคนและสัตว์โดยเฉพาะลูกน้อยของเราด้วยค่ะ
มา หา นุ้ย เป็น สัตว์
ผลิตภัณฑ์เวิร์มเทคเป็นของบริษัท SV Bio เขายังมีเภสัชกรพืชให้คำปรึกษาฟรีด้วยนะคะให้ผักสวยๆไร้หนอนชอนใบแนะนำเวิร์มเทคของบริษัท
เทค อยาก นุ้ย
SV Biotech เลยค่ะใช้เป็นประจำเลยค่ะ
ค่ะ
ผักสวยมากไร้หนอนมากวนใจแน่นอนใครที่ปลูกผักไฮโดรโปนิกหรือพืชผักสวนต้องมีเวิร์มเทคไว้ติดบ้านเลยนะคะพืชมีปัญหาปรึกษา
มาก ค่ะ ตัว คะ
SV